ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงบันทึกหลังวัดตอนที่สี่ ปาฏิหาริย์ต้องสร้างเอง นัยยะที่ราหูอมไว้ เดี๋ยวถ้าเราถ่ายเสร็จเนี่ยวนไปกินข้าวเย็นหน้าพระปฐมเจดีย์กัน พี่ในทีมเนี่ยบอกขึ้นมานะคะ ระหว่างการเดินทางโอ้กิโยตินเล็กเนี่ยเริ่มโวยวายเลยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมีแต่เย็นตาโฟกับราดหน้า โคตรเบื่อเลยอะ คือกิโยตินเล็กเขาบ่นไงเออทีนี้หน้ากิโยตินเล็กเนี่ยก็หน้าหงิกหน้างอนะปากเนี่ยก็บ่นนะคือตัวเองเนี่ยอยากกินปลาทอดอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งกิโยตินเล็กเนี่ยเขาก็บ่นเสียงอ่อยๆแบบไม่ค่อยพอใจนะเกาลัดเนี่ยก็แอบขำอะไรอย่างเงี้ยในความงี่เง่านะคือกิโยตินเล็กเนี่ยเป็นคนที่ เรื่องเรื่องอื่นไม่ค่อยงี่เง่าแต่จะงี่เง่าเรื่องกินมากๆนะ เมื่อมาถึงวัดนะคะก็พบว่าที่เนี่ยค่ะเขาก็มีเด่นเรื่อง องค์ราหูค่ะ เกาลัดเนี่ยก็เลยแกล้งแซวกิโยตินเล็กค่ะว่าสงสัยราหูจะทับมั้งชะตาอดกินปลาทอดนะ ไปขอราหูดิเผื่อจะได้กินปลาทอด นะกิโยตินเล็กเนี่ยก็ทำหน้าแบบเหวี่ยงเวียงนะคะแต่ก็ตามองค์ราหูอ่ะแล้วก็ไปไหว้นะไปยกมือไหว้อะไรเงี้ยส่วนเกาลัดนะคะก็ได้เจอผู้ดูแลสถานที่จากคำอนุญาตของเจ้าอาวาสแล้วค่ะและแกเนี่ยก็เริ่มเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดนะคะแล้วก็เรื่องของราหูให้ฟังค่ะ ซึ่งผู้ดูแลเนี่ยเขาก็เล่าตำนานราหูนะมันก็มีส่วนที่คล้ายคลึงแล้วก็เกือบเหมือนกันเลยของตำนานราหูในศาสนาฮินดูค่ะแล้วก็เล่าถึงการกวนเกษียรสมุทรนะแล้วก็ราหูเนี่ยก็ตีเนียนแอบไปกินน้ำอมฤตนะคะก็เลยถูกลงโทษให้ร่างกายเนี่ยแยกเป็นสองส่วนอย่างที่เรารู้ๆกันนะแตกต่างกันที่ของฮินดูเนี่ยเขาจะเป็นอสูรส่วนของบ้านเราเนี่ยจะเป็นเทพนะคะพี่ผู้ดูแลเนี่ยเขาก็ยังเล่าต่อว่าราหูเนี่ยก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์สองอย่างในความเชื่อก็คือดาราศาสตร์กับโหราศาสตร์นะคะ ในด้านดาราศาสตร์เนี่ยการเกิดสุริยคราสกับจันทรคราสเนี่ยนะ ในด้าน เนี้ยก็คือการที่ราหูเนี่ยเขาก็จะไล่อมดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์แต่ความจริงเนี่ยมันคือเงาสะท้อนการเรียงตัวของดาวนะคะของดวงดาวอะตามที่เรารู้กันในวิทยาศาสตร์มอต้นนั่นเอง ส่วนทางโหราศาสตร์นะคะหมอดูเนี่ยโหราจารย์เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับการเคลื่อนตัวของราหูบนฐานชะตานะคะที่มีทั้งคุณแล้วก็โทษค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกลัวราหูมาก พอมีคนทักว่ามีราหูในดวงเรือนเนี่ยคนก็จะเริ่มทำไมกลัวหมดแล้วใช่ป่ะ เออ เกาลัดเนี่ยก็บอกกับพี่ผู้ดูแลนะคะ ใช่ บางคนเนี่ยก็มาไหว้ที่นี่ บางคนก็แล้วแต่ เรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาค่ะ พี่ดูแล พี่ที่เขาดูแลเขาก็บอกไง อืม ชีวิตคนเราเนี่ยก็มีขึ้นมีลง พระราหูไม่ไปทับใครให้เดือดร้อนหรอก นอกจากไปอ้างลดทอนความมั่นใจ บูชาเราก็ได้กำลังใจ มีหลักยึดเหนี่ยวในใจ ราหูจะทับเราหรือไม่ทับเรา เราก็ไหว้ได้ ของดำแปดอย่างที่นำเอามาไหว้ราหูเนี่ย มันคือความหมายเตือนตนล้วนๆ อย่างไก่ดำเนี่ยก็คือความขยัน เหมือนไก่ที่คุ้ยเขี่ย ไข่เยี่ยวม้าก็คือความคึกคักเป็นต้น ความขยันกับความคึกคัก มันก็ดีกับเรามากอยู่แล้วไง เออ แต่คนเนี่ยก็ไม่ค่อยคิดไง คือเอามาถึงก็ไหว้ไหว้จบจบ ราหูออกไปแล้วสบายใจพอแล้ว เรื่องแบบนี้มันก็แล้วแต่คน พี่ผู้ดูแลก็เล่ายาว แต่ที่บูชาแล้วเกิดผลก็มี เขาเป็นไกด์นักท่องเที่ยวจีน โควิดไม่มีนักท่องเที่ยว ตอนมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยหน้าตาก็หมอง บอกว่าหมอดูทักว่าราหูทับก็เลยมาไหว้ ไกด์คนนั้นก็มาสองครั้ง พอครั้งที่สามเนี่ยก็หน้ายิ้มมาเลยดูมีความสุข เกาลัดประหลาดใจนะคะ ปาฏิหาริย์การพลิกชีวิตขององค์ราหูเหรอ แค่บูชาราหูนี่นะ ถึงกับแบบพลิกชีวิตเลยเหรออะไรเงี้ย เกาลัดก็เลยถามนะคะ ใช่ แค่บูชาราหู พี่เขาก็ตอบแล้วก็อมยิ้ม ไกด์คนนั้นเนี่ยบูชาราหูไปขายต่อที่จีน ผ่านไลน์ลูกค้าเขาไง เขาก็เล่าเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนานาขององค์ราหูผ่านไลน์ ทีนี้นักท่องเที่ยวจีนก็ชอบค่ะ พอชอบก็ขายดี เขาก็เอามาบูชาทุกอาทิตย์แหละ ก็คือมาเอาทุกอาทิตย์อะเอามาแล้วก็ไปไปขายนะทุกอาทิตย์ ก็มาบูชาไปขายต่อนี่แหละ พอมีเงินมีงานชีวิตก็ดีหน้าก็ยิ้มได้ไม่หมองแล้วไง อืม เกาลัดอมยิ้มนะคะ กับเรื่องของพี่ผู้ดูแล มันก็จริงนะ เออ มันก็ทำให้เรามีงาน มี มี มีเงิน มีงาน ก็ทำให้เราหน้าตาผุดผ่องขึ้น ถ้าหมอดูบอกว่าดวงชะตาราหูทับเขา แล้วมาบูชาราหูจะผ่อนหนักเป็นเบา หรือราหูจะเคลื่อน ราหูไม่ได้เคลื่อนเลย ทีนี้ติดตัวเลยเยอะด้วย ชีวิตก็ดีขึ้นเห็นไหม ปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็ต้องสร้างเอง เดี๋ยวนี้บางวัดเนี่ยก็สร้างสื่อสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาเพื่อให้คนศรัทธา มันก็เป็นทางอยู่รอดของเขาอะนะ ก็ว่าไม่ได้อะแล้วก็เรื่องแบบนี้คนก็ชอบไง มีคนมาถ่ายที่นี่เยอะมาก พี่ก็ต้องพูดเรื่องปาฏิหาริย์เยอะๆ เพราะคนที่เขามาถ่ายเนี่ยเขาก็อยากได้แบบนั้น ก็เพิ่งมีพวกคุณเนี่ยแหละ ที่บอกว่าเอาตรงๆเลย อยากได้แบบที่บอกจะเอาตรงแบบอยากได้ประวัติ อยากได้สาระ แล้วจะมีคนดูเหรอ พี่เขาก็หัวเราะนะ เกาลัดก็เลยบอกว่าไม่ค่อยมีคนดูหรอกค่ะ <laughs> เขารัดตอบอย่างภาคภูมิใจเลยว่าไม่มีคนดูหรอกค่ะ น้อยค่ะ เกาลัดนะคะ ก็เดินไปไหว้องค์ราหูค่ะ แล้วก็ดูแมวตีกันบนต้นไม้ที่เขาพันผ้าสามสีไว้นะ จนลืมไปว่ากิโยตินเล็กเนี่ยหายไปแล้วค่ะ จนกระทั่งทีมงานเนี่ยก็ถ่ายเสร็จแล้วยังไงก็หากิโยตินเล็กไม่เจอนะคะ โทรไปก็ไม่รับจนทีมเนี่ยเริ่มหาแล้วก็เริ่มรอนะ จนเริ่มแบบจะจะดึกแล้วอะไรเงี้ย กิโยตินเล็กก็ยังไม่มานะคะ หรือว่าองค์ราหูเนี่ยจะอมกิโยตินเล็กเข้าไปแล้วค่ะ วิหารสารวัตรเนี่ยเขาก็เริ่มปิดประตูแล้ว กิโยตินเล็กนะคะ ก็เดินมาแล้วก็อมยิ้มค่ะ แล้วก็บอกกับทีมว่าป่อเปี๊ยะเนี่ยโคตรไม่อร่อยเลยอะทิ้งไปแล้ว ถามว่าหายไปไหน อ่า แกก็บอกว่าแกไปกินป่อเปี๊ยะทอด พอขึ้นรถนะคะ พี่ในทีมเนี่ยก็บอกว่ากลายเป็นช้าเลยอะเพราะว่ารอเจ้ากิโยตินเล็กเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปหน้าพระปฐมเจดีย์แล้ว ช้าไปแล้วนะ ขับผ่านเจอร้านอะไรก็กินเลยละกัน อ่ะ กะไรก็แอบเห็นเจ้ากิโยตินเล็กมันอมยิ้ม เอาร้านนี้ กิโยตินเล็กก็ชี้ค่ะ ก็คนโล่งนะ แล้วก็มีที่จอดรถเลยด้วย กิโยตินเล็กก็ชี้ใหญ่เลย เอาร้านนี้แหละ อ่า สุดท้ายปลาทับทิมทอดกระเทียมครับ กิโยตินเล็กนะคะ สั่งเสียงดัง พี่ๆก็ดูเมนูแล้วก็สั่งอาหารกันไป กิโยตินเล็กแอบอมยิ้มนะคะ แล้วก็บอกกับเกาลัดว่า ทีราหูเนี่ยยังตีเนียนกินน้ำอมฤตได้เลย ทำไมเราจะตีแอบให้ช้าเนี่ย เพื่อจะเนียนแบบว่ารอเพื่อจะแบบว่าไม่เอาที่นั่นอะมากินปลาทอดไม่ได้ ปาฏิหาริย์ก็ต้องสร้างเองสิเกาลัดนะ กิโยตินเล็กคุยโวใหญ่เลยนะ เกาลัดก็หัวเราะนะ เออพอฟังแล้วเออมันก็จริงไง คือปาฏิหาริย์ของราหูเนี่ย ความเป็นอมตะ และในความเป็นอมตะนั้นเนี่ย ราหูเขาก็สร้างตำนานด้วยตัวเองนะคะ เออ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปาฏิหาริย์ของกิโยตินเล็ก ก็คือได้อมปลาหางทับทิมทอดกระเทียมค่ะ แทนที่จะต้องไปกินเย็นตาโฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นปัตตะปัตปัตตะคือปาฏิหาริย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องสร้างเองนะ เหมือนที่ราหูเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวของเขาเองเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัดก็ขอลาไปก่อน อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งในหนังสือที่ชื่อว่าบันทึกหลังวัดของเกาลัดนะ ที่เกาลัดเนี่ยเดินทางไปถ่าย วัดนู้นวัดนี้นะเกี่ยวกับความรู้สาระอะไรต่างๆนะ แล้วเกาลัดเนี่ยก็จะเอาประสบการณ์ที่เกาลัดเนี่ยได้เจอได้คุยได้พูดคุยกับคนหลายๆคนในวัด หรือเราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรในวัด เพราะบางครั้งเราไปไหว้พระแล้วกลับ แต่เราอาจจะไม่เคยเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในวัดหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะคะ เกาลัดเนี่ยก็จะเอามาเขียนในบันทึกหลังวัดนะ เป็นหนังสือ อีบุ๊กในอุกบีนะ เดี๋ยวต้องให้เสร็จก่อนละกัน แล้วจะมาบอกให้ฟังนะ ว่าเนื้อหาคร่าวๆเป็นยังไงอะไรนะ แต่ขอให้มหาภารตะเสร็จก่อนละกัน <laughs> ยาวมากโอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนไลค์ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาอะไรมาเมาให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อมปลาทอด